Enemy ultimate. Shut down.
โอเค
Double kill.
double
Been defeated.
สายลม
An ally has been defeated. Ultimate. Life's but a dream. Double kill.
มันต้องมาตรงนี้แหละ เชื่อดิ โอเค
You have defeated an enemy.
ไปแล้วทุกคน
Been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ถ้าแตกไม่ครบ
Double kill.
สาม สอง โอเค
สายลมพัดพา
ฟินิก offlane นะ เม็ดม่วง ดูสิว่าจะเล่นได้ไหมนะ เราต้องเชื่อใจเพื่อน นายทำได้เพื่อน นั่นไงฟินิกกด กดยับแล้วนะ
ข้าไม่เคยทิ้งร่อง
โอเค หน้าไงโพสบัตร
First blood.
แลกไหมน่ะ น่าจะแลกปะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
An
โอเคแลกนะ
ถูกโจมตี
ally has been defeated.
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็นหรอก
โอเค ตั้งใจฟาร์ม ตั้งใจฟาร์ม ลากมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค โอเค สี่แล้วนะทุกคน เย็นไว้ เย็นไว้
You have defeated an enemy.
โอเค
You have been defeated.
ต้องเอา dark ละไม่ทันละ
Dragon has been defeated. ระวัง Dark Slayer ให้ที
สายลม
ตี dark เพื่อน ตี dark ตี dark เพื่อนฟินิก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปเอา buff มาอยู่
Enemy ultimate. Shut down.
โอเค double kill
Double kill.
Maybe this is my
พอแล้วเพื่อน
destiny.
พอแล้ว คุ้มแล้ว คุ้มแล้วเพื่อน ผมกลับนะช็อต Dark Slayer คุ้มจัด <laughs> โอเค ยังไม่สี่นาทีเลยทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าให้เขาเห็นนะ โอเค จังหวะนี้เราเล่นได้ ฟิกนะ ฟิกนะ ไม่ฟิกตาย โอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค แฮร์รี่เรา <laughs> เกือบตาย โอเค โอเค ไม่มีอะไร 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 โอเค
Oops! That was a glitch in the system.
อืม เราต้องขึ้นไปเติมเพื่อนบ้างแล้วแหละ โอ้โห สวยเพื่อน
หมุน หมุนไป ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
สวยเพื่อน <laughs>
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill.
สวย
ข้าแบกรับไว้นั้น
อืมได้ป้อมเหรอ ต้องได้ป้อมเพื่อน
สำคัญกว่าอิสร
โอเค ฟินิกซ์น่าจะตีแตกนะ เราต้องไปช่วยกลางเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย เฮ้ย หนูจัด
An ally has been defeated.
อย่างเงี้ยเล่นได้นะ
An ally has been defeated.
สายลม
An ally has been defeated. Ultimate. Life's but a dream. Double kill.
โว้วโว้
Shut down.
ว โดนปาดอยู่ดีวะ <laughs> ไม่ต้องรีบนะทุกคน
That was a glitch in the system.
โอเค เราต้องได้ชัตดาวน์ไอ้ตัวเนี้ย
Ultimate. Shut down.
เฮ้ย
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็นหรอก
สวยเพื่อน
Team has destroyed a tower.
ไปวนทำมิ่งต่อ มา มันต้องมาตรงนี้แหละ เชื่อดิ โอเค
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> รอตั้งนาน เฮ้ย
สายลมพัด
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอเคตบเพื่อนโจมตีเลย
โจมตี
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have evolved.
ผมมี เลส
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมไม่มีเลส สวยเพื่อน
Ultimate.
ไม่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 สวนด้วยเป็นไง
Onslaught.
สวนด้วยสวนชัดดาวโอเคได้ป้อมกลางสวยจัด
Shut down. Your team has destroyed a tower.
หวังว่าคงคุ้มนะเดี๋ยวนี่ไงมีเล่นละเฮ้ยเดี๋ยวเล่นแล้วนะ
An ally has been defeated.
มอง
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ฟิกเกอร์นะ
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน ได้ป้อมปะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อืม
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
มันอยู่ไหนกันน่าอยู่ตรงนี้เปล่า
You have defeated an enemy.
<laughs> มีคนโดดออกว่าหนึ่งสามสองหนึ่ง
หมุน หมุนไป
You have been defeated.
ไม่ตายด้วยโอ้โหไม่น่าหิวเลยทุกคนโอ้โหพอจะปิด damage ได้แล้วแหละเพราะฉะนั้นเพนก็ได้หมดอะครับตอนนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคมันอยู่ล่างกันสองตัวนะ
Ultimate. Shut down.
โอเคมันจะตีไปหมดแล้วนี่ป้อมแตกเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
อย่า
You have defeated an enemy.
ว้าวรอดเฉย
An enemy has been defeated.
เอาละผมรอดผมรอดผมต้องกลับไปเกียร์เลสขอเลือดหน่อยนะเพื่อน โอเค
An enemy has been defeated.
สวยจัดเราชนะไฟนะ
ที่ข้าแบกรับไว้นั้น
เฮ้ย ไม่มีใครเห็นเลยลิเลีย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สารภาพ
เฮ้ย เฮ้ย โซโล่อะน่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตีบ้านเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
สวย โดนนะ มาดิ มาดิ มาดิเพื่อน เจ็บนะ
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
เจ็บนะ เจ็บนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
โอเค ไม่รอดว่ะ โอ้ย
Enemy double kill.
ตอนนี้ สามพันห้าร้อย นะทุกคน มาเดี๋ยวผมจะดักนะ ดูว่ามีใคร
An enemy has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
Infinite Slayer has appeared! Prepare for the final battle!
โอเค
An enemy has been defeated.
สวยนะทุกคน
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ถ้าแตกไม่ครบ
Double kill.
สวยจัด เจ็ดวิ สี่ สาม สอง
Eight.
โอเค <laughs>
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เกือบพลาดนะเมื่อกี้ผมเกือบป่าสกิลหนึ่งไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอ้
Onslaught. Ace. Victory.